ทำดีไม่ได้ดี ปิดทองหลังพระ ทำคุณบูชาโทษ ถ้าใครกำลังรู้สึกแบบนี้นะคะ ลองดูดีๆค่ะ ว่าในวงจรชีวิตของคุณมีเลขนี้อยู่บ้างหรือเปล่า เลขนั้นก็คือเลขหนึ่งแปดค่ะ หนึ่งนั้นหมายถึงพระอาทิตย์นะคะ จะเป็นตัวแทนของชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจ ส่วนแปดเนี่ยก็คือราหูค่ะ จะเป็นความมืดนะคะ ที่มาบดบังตัวเลขหนึ่งนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าชื่อเสียงเกียรติยศของคุณนั้นถูกบดบัง ก็แปลว่าคุณจะปิดทองหลังพระ ทำคุณบูชาโทษ ทำคุณคนไม่ขึ้น ซ้ำร้ายนะคะ คนใกล้ชิดก็จะทำให้คุณรู้สึกช้ำใจหรือถูกทรยศหักหลังได้นะคะ เลขหนึ่งแปดเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ทำงานเวลากลางคืนค่ะ หรืองานที่มีที่มาที่ไปของเงินที่มันไม่ค่อยโปร่งใสสักเท่าไหร่ ถ้าหากว่าเป็นพวกขายของมือสอง ขายของเก่าก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ สำหรับใครที่มีเลขหนึ่งแปดแล้วต้องการที่จะแก้นะคะ เราอาจจะต้องใช้เลขหนึ่งเก้าค่ะ เข้ามาช่วยให้อำนาจบารมีของเรานะคะ มันโดดเด่นขึ้นมา จะได้มีคนเห็นคุณค่าของเรามากขึ้นค่ะสำหรับใครที่เป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าจะใช้เลขหนึ่งเก้าระวังนิดนึงค่ะ เพราะว่าเลขหนึ่งเก้าเนี่ยมันอาจจะทำให้เรานั้นเด่นเกินผู้ชาย คู่ครองของเรานั้นอาจจะไม่พอใจมีปัญหาเรื่องความรักต่อมาได้นะคะ สาระดีๆแบบนี้ยังมีได้อีกนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ Glam Asset แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ